เนี่ยค่ะ
ตรงข้างบนมันจะแข็งหน่อย
คือสตรอเบอรี่จากญี่ปุ่นนะคะ
เขินเขิน
ให้คุณธัชกรกินนะคะ ปลักกักนะคะ เนี่ยคุณธัชกร คุณธัชกร เคี้ยวยังไม่หมด หมดแล้วนะคะ เขาจะกินเองอัตโนมัติ โอ้โห เข้าไปแล้วครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้
อือหือ
หวานหอมกรอบมัน
มันด้วยเหรอสตรอเบอรี่มันด้วยเหรอ
เคี้ยวงุบงับงุบงับงุบงับ
อืม
มันนัวเนาะครับเนาะ มัน งำงำงะ เก่งจังเลยอ่ะ
ถ่ายรูปคู่สตรอเบอรี่ให้ยายเลยหมด
เก่งจังเลย
อ่ะยังไม่หมดปาก
ยังไม่หมดปากเขาจะเอียงนะคะ คุณผู้ชม ดูมือเขานะคะ เป็นไงคะ เพิ่งจะตัดเล็บนะคะ มืออันอวบ พร้อมแล้วนะคะ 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 คนป้อนพอแล้วนะ กัดครับ โอ้โห
ใช้ฟันหน้ากัด
ฟันอันน้อยนิด แต่ก็สามารถกัดได้นะคะ ไม่ทันใจจริงๆ โอ้โห เป็นไง โอ้โห อร่อยเก่งครับ อร่อยมากๆเลยเนาะ ใช่ไหมครับ โอ้โห มันมีกินตั้งหลายอย่าง
เอาอีกไหม เอาอีกไหมคะ ไอค่ะ อ่ากัด
โอ้โห
อืม
ตายแล้ว
ผลิตเงินเท่าไหร่
จะผลิตเงินได้ไงเนี่ย
ฮะ
สตรอเบอรี่นำเข้าด้วยนะเนี่ย ทำไงอ่ะ
อืมอันนี้อร่อยมากเลย
คุณธัชกร
อันนี้ลูกนี้อร่อย เนาะ
หวานกว่าลูกหนูอีกอ่ะ
เออลูกนี้อร่อยมาก
ลูกหนูแม่งแข็ง โอ้โห โอ้โห คุณธัชกรกินเข้าไปแล้วครับ
ตรงข้างบนนี้มันแข็งอย่าให้ลูกกิน
โอ้โห มีการมองด้วย ขอกินหน่อยได้ไหม อร่อยอะ ลูกของคุณธัชกรอะ มันนิ่ม
<laughs> ใช่จะหาลูก
มันหวาน
ที่แบบแข็งนิ่มๆให้ทัชกร
แต่ลูกแม่ไม่หวานไง
อืมสวยเนาะ
เคี้ยวตุ้ยตุ้ยสวย
สวยมาก
เคี้ยวตุ้ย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 เลย
สวยเหมือนหน้าตาพี่ปาวะ
โอ้โห ดูค่ะ
เอาอีกไหม ลูกนี้หวานเจี๊ยบเลยนะลูกนี้อร่อยนะ หมดยังอ่ะ หมดก่อนแล้วบอกพี่ป่ะ อ่ะหมดแล้วเหรอ อ่ะลูกนี้อร่อย
อื้อหือหน้าตาอร่อยไหมครับ
อื ม
ตบมืออร่อย อร่อยตบมือ อร่อยไหมเคี้ยวอยู่ โอ้โหเคี้ยวตุ้ยๆเลย
เออเคี้ยวยิ่งกว่าไอ้นั่นอีกอ่ะ คอหมูย่างปัดอ่ะคอหมูย่างแม่สู้ไม่ได้อ่ะ
ไม่เอาไม่เอาหมู
หมูย่างนี่หวานเจี๊ยบเลย
หวานหวานเจี๊ยบเลย
เออให้ลูกดูอ่ะ ไหนให้ลูกดู หวานเจี๊ยบ
ปาร์ตี้สตรอเบอรี่นะคะ ลูกเมื่อกี้นะคะ
อ่ะใช้ฟันหน้ากัดลูก
หวานฉ่ำ ใช่ไหมโอ้โหตบมือโอ้โห อร่อยจริงเลยอ่ะ
พอแล้วเนาะ พอแล้วเนาะ
อร่อยไหมครับ อร่อยเนาะ อร่อย
ไอเหรอ พอยังเนี่ยกินนมไม่ได้น่ะ
อร่อยไหมครับ อร่อยอ่ะโอ้โห โอ้โห
ใช้ฟันหน้ากัด อ่ะพี่ปาเก็บลูกใหญ่ไว้ให้ก็ได้อ่ะลูกใหญ่มันอร่อย
อร่อยเนาะ
ช่วยกันกิน
อร่อยอ่ะเอ้ยเก็บไว้ลูกเลย
ลูกนี่ตั้งเยอะแล้วนะกินไม่หมดหรอกลูกอ่ะ
เนี่ยค่ะ ที่แม่กินจะแค่นี้ อ่ะพี่สาวป้อนหน่อยพี่สาวป้อนหน่อยกินพร้อมกันกินพร้อมแม่ อืมโหลูกนี้หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
อ่ะไม่ทันละ
หวานเลยอ่ะ
กลับไปแล้วด้วย
อ้าว
ติดคอปะ ติดคอปะ
กินน้ำหน่อยนะคะ ท่านผู้ชม อ่ะ
ท่านผู้ชมกินน้ำหน่อยนะคะ
เป็นไงคะ
เอาไหมคะ
อะไร
เอาเหรอคะอ่ะ
เป็นไง เปรี้ยวเหรอ
อมเปรี้ยวอมหวาน พอแล้วเนาะ พอแล้วเนาะ พอแล้วดีกว่าเนาะ
เก่งจังเลยอ่ะ
โอ้กินไม่เลิกเลยเหรอ
พอละ
พอแล้ว
เดี๋ยวกินนมต่อ
บ๊ายบาย
เคี้ยวตุยๆเลย
บ๊ายบาย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้
พูดได้ด้วย
ขอบคุณครับ
พูดจ้า